บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวอีกแล้วค่ะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรกลุ่มปศุสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดลัมปีสกินที่เกิดขึ้นในโคและก็กระบือ เตรียมรับเงินเยียวยาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 เตรียมเฮรับเงินโอนตรงเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มปศุสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดลัมปีสกินที่เกิดขึ้นในโคและกระบือค่ะ บอกเล่าข่าวดีมีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มปศุสัตว์นะคะของกรมปศุสัตว์ในส่วนของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะตอนนี้โดยนายประภัสร์โพธสุธนจับมือกระทรวงการคลังปรับหลักเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรเพิ่มทุกด้านทั้งด้านพืชด้านประมงด้านปศุสัตว์ประเดิมสัปดาห์แรกเกษตรกรที่อยู่ในส่วนของกลุ่มโคและก็กระบือนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคลัมปีสกินรับเงินเยียวยาอัตราใหม่ 39,000 บาทต่อตัวจากเดิมอยู่ที่ 22,000 บาทต่อตัววันที่ 1 กันยายนนี้เริ่มสัปดาห์หน้าโอนตรงเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเลยค่ะสำหรับเกณฑ์ปรับการให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับกรณีสัตว์ตายหรือว่าสูญหายให้ความช่วยเหลือตามจำนวนที่เสียหายจริงแต่ไม่เกินเกณฑ์การช่วยเหลือโดยการดำเนินการช่วยเหลืออาทิเช่นถ้าหากเป็นโคได้ไม่เกินรายละ 5 ตัว อายุน้อยกว่า 6 เดือนจ่ายอยู่ที่ 13,000 บาท อายุ 6 เดือนถึง 1 ปีจ่ายอยู่ที่ 22,000 บาท อายุมากกว่า 1 ปีถึง 2 ปีจ่ายอยู่ที่ 29,000 บาท อายุมากกว่า 2 ปีขึ้นไปจ่ายอยู่ที่ 35,000 บาทค่ะส่วนกระบือไม่เกินรายละ 5 ตัว อายุน้อยกว่า 6 เดือนจ่ายอยู่ที่ 15,000 บาท อายุ 6 เดือนถึง 1 ปีจ่ายอยู่ที่ 24,000 บาท อายุมากกว่า 1 ปีถึง 2 ปีจ่ายอยู่ที่ 32,000 บาท อายุมากกว่า 2 ปีขึ้นไปจ่ายอยู่ที่ 39,000 บาทค่ะส่วนคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือนายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าสถานการณ์ของการระบาดของโรคลัมปีสกินที่เกิดขึ้นในโคและก็กระบือนั้นในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยากรณีโคและกระบือเสียชีวิตจากโรคลัมปีสกินคาดว่าจะเริ่มจ่ายเยียวยาให้กับเกษตรกรที่ยื่นเอกสารเข้ามาและก็ผ่านการตรวจสอบจากกระบวนการของกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วภายในวันที่ 1 กันยายนนี้หรือไม่เกินสัปดาห์หน้าซึ่งจะเป็นขั้นตอนก็คือจะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีของสำนักงานปลัดและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็จะมีการโอนตรงเข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆเตรียมความพร้อมเกษตรกรกลุ่มปศุสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดลัมปีสกินโดยโคและก็กระบือเตรียมรับเงินเริ่ม 1 กันยายน 2564 บอกเล่าข่าวดีมีเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ